เรื่องของโภชนะเภสัชนี่แหละค่ะนะคะ ที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะนิยามคำว่าโภชนะเภสัชนะคะ ก็คือดรสตีเฟนนะคะเดฟิลิสนะคะ ก็เลยได้คำว่า nutraceutical นะคะ เป็นคำว่าโภชนะเภสัช มีอยู่จริงค่ะนะคะ มีอยู่จริงนิยามจริงนะคะ แล้วก็คำนี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมานี้เอง แต่เผอิญว่ามาดังมากณเวลานี้เนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดทำให้ ทำให้ ประชากรโลกเนี่ยค่ะนะคะ หันมาหา คำว่าโภชนะเภสัชกันมากขึ้นนะ เพราะการควบรวมระหว่างสารอาหารนะคะ สารอาหารให้เป็นยา หรือคำว่าอาหารและยานั่นแหละค่ะนะคะ สารใดเนี่ยนะคะ จะเป็น nutraceutical ได้นะคะ ต้องมีงานเรียกงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มากพอถึงประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัย และต้องมีทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ เพราะว่า nutraceutical เนี่ยจะมีรูปแบบคล้ายยาคล้ายยานะ แต่จุดมุ่งหมายก็คือจะเป็นสารอาหารนะคะ ที่มีแนวโน้มในการป้องกันโรค เป็นสารอาหารที่มีแนวโน้มแนวโน้มในการป้องกันโรคนะคะ ต่างจากยาที่มีจุดมุ่งหมายในการใช้รักษาโรคโดยตรงนะคะส่วนใหญ่ยาจะมีสารออกฤทธิ์ชนิดเดียวหรือสองชนิดนะคะ มีขนาดใช้แน่นอนต่อครั้ง ส่วนใหญ่เป็นมิลลิกรัม เมื่อมีอาการใช้เมื่อมีอาการของโรคนะคะ ที่ต้องการผลการออกฤทธิ์ที่รวดเร็วนะ ก็คือใช้รักษาต้องเป็นก่อนถึงจะใช้ยารักษาแล้วก็ ปริมาณการใช้ต้องชัดเจนนะ ถ้าคือยานะคะ ส่วน nutraceutical เนี่ยค่ะ จะเป็นสารองค์ประกอบในอาหารนะคะ ที่ผ่านการสกัดในรูปแบบเข้มข้น แล้วนำมาพัฒนารูปแบบให้เป็นเม็ด แท็บเล็ตหรือแคปซูลหรือผง ซึ่งมีรูปแบบคล้ายยา แต่จุดประสงค์จุดประสงค์หลักของโภชนะเภสัชหรือ nutraceutical เนี้ยนะคะ ใช้เพื่อป้องกันการเกิดโรคแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะวันนี้ เราก้าวอยู่ในเทรนด์เทรนด์ระดับโลกมากเลยนะคะเอ่อเราไม่ได้ ห่างแถวนะคะ เราอยู่นำหน้าก้าวก้าวขึ้นข้างหน้านะคะ เราก้าวขึ้นข้างหน้า แล้วก็ขอใช้คำว่าก้าวไปพร้อมกับโลกใบนี้นี่แหละค่ะนะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยบอกแล้วว่ามี โรคระบาดนะคะหนึ่งร้อยปีมีครั้งหนึ่งแล้วก็ระบาดใหญ่โตนะคะ แล้วก็ทำให้ ประชากรโลกเนี่ยล้มหายตายจากไปนะคะ หลายคนที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวรู้จักนะคะ รู้จักโรคเลย รู้จักกับ สารอาหารป้องกันโรคเลยหรือ ยานะคะก็เสียชีวิตไปก่อนแล้ววันนี้เราบอกอย่างนี้ค่ะวัคซีนหรือยาเนี่ย ต้องคิดค้นผลิตหลังจากที่ ไวรัสหรือโรคนั้นๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ เหมือนวิธีการกินยาค่ะก็คือต้องเป็นโรคนั้นก่อนนะคะถึงจะกินยา นึกออกไหมคะต้องเป็นโรคนั้นก่อนถึงจะกินยาต้องมีอ่าอย่างสายพันธุ์โอไมครอนต้องมีสายพันธุ์โอไมครอนก่อนถ้าปีที่แล้วไม่มีสายพันธุ์โอไมครอนจะมีวัคซีนฉีดป้องกันโอไมครอนไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มีฉะนั้นปีหน้าเนี่ย เราไม่รู้ว่ามีสายพันธุ์อะไรใหม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ดีๆไปผลิตวัคซีนที่จะป้องกันปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะ ผลิตเชื้อเป็นหรือเชื้อตายของอะไรเพื่อไปป้องกันไวรัสปีหน้านึกออกใช่ไหมคะแต่วันนี้เรากลับมาอยู่ที่อะไรคะการป้องกันตัวเองนะคะด้วยภูมิคุ้มกันตัวเองนี่แหละค่ะก็คือการป้องกันแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะคะด้วยโภชนะเภสัชซึ่งอันนี้บอกแล้วว่า เราอยู่ในหมวดนี้เลยค่ะจะพูดว่าสมุนไพรก็ยัง ยังไม่ใช่นะเพราะคำว่าสมุนไพรเนี่ยค่ะนะคะ ในในข้อมูลนะคะแล้วก็รายละเอียด ของคำว่าสมุนไพรเนี่ยนะคะเป็นพืชนะคะเป็นพืชที่มีคุณค่าทางยาที่มีคุณค่าทางยาแต่ก็มีโทษด้วย ฉะนั้นเนี่ยการกินสมุนไพรนะคะก็ไม่ใช่ว่ากินหลายๆหลายๆตัวไม่ได้กินป้องกันได้นะคะแต่กินรักษาหลังจากที่เป็นแล้วเช่นฟ้าทะลายโจรเมื่อคุณเป็นหวัดคัดจมูกให้